สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 14.4 ตัวเต็มไปเพียงสัปดาห์เดียว Apple ก็ปล่อย iOS 14.5 Beta แรกมาให้ทดสอบกันอย่างรวดเร็วครับ แถมยังจัดฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบ เช่น การปลดล็อก iPhone เวลาที่เราใส่แมสด้วย Apple Watch การเพิ่มการรองรับ 5G แบบ 2 ซิม และอื่นๆอีกเพียบกว่า 20 รายการเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 12 Pro Max มากน้อยแค่ไหน ควรจะอัปเดตหรือไม่ เราไปชมผลลัพธ์การทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta แรกบน iPhone 12 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เร็วขึ้นนิดหนึ่งครับ และ Multi Core ลดลงนิดหน่อย แต่ก็เป็นตัวเลขที่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก จากก่อนหน้านี้บน iOS 14.4 กระโดดขึ้นไปพอประมาณครับ ในเบต้าใหม่นี้ลดลงพอประมาณเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วผลการทดสอบความเร็วลดลง แต่ก็ไม่กระทบต่อการใช้งานเท่าไหร่ครับ ตัวเลขผลการทดสอบความเร็วลดลงแบบนี้ แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์กันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone 12 Pro Max ใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 12 Pro Max ปรากฏว่า iOS 14.5 Beta แรกยังทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับ โดยใช้ไปแค่ 2% หรือ 98% เท่ากับ iOS 14.4 และ iOS 14.3 ตัวเต็ม แบตเตอรี่ยังดีมากครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta แรกบน iPhone 12 Pro Max ความเร็วลดลงบ้าง แต่แบตเตอรี่ยังคงประหยัด เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ ถ้าอยากทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็อัปเดตกันได้นะครับ น่าใช้กว่าเดิมมากทีเดียว สำหรับวิธีการลงทะเบียนและอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta เพื่อนๆสามารถดูได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ